เฮ้ยรับก่อนเฮ้ย
เฮ้ยไม่ออก ตัวดูตัว
ไอ้แจมดูหลังแจมน้อง ตัวไว้ตัวไว้เออ
เบนอย่าโดนพี่เบน ใจเย็นใจเย็นมันเริ่ม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่านเล่นมาอ่านเล่นมา อย่าไปวิ่งไปดิวิ่งไปดิ สวยน้องยิง เฮ้ย
ลงลงลงเร็ว
แจมลงแจม เออ พร้อมดิถึงดิ
เอาดิเอาดิ
ตีไงวะ เดี๋ยว รองเท้าวะ
มือไปดิ
เหม็นชิบหาย กินอะไรวะเนี่ยรองเท้า
หมดแรงวิ่ง
อุ้ย
เหม็นจริง ก็ดมอยู่เป็นกลิ่นรองเท้าใครวะ
โอ้ยเหี้ย
โยนฝั่งแบบนี้ ไปเช่าใหม่ครับ เฮ้ย
เฮ้ยอย่าพูดดิถึงดิเออ พี่เบนใจเย็นพี่เบน แจมน้องแจ๋ว speed ดี ดูบอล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 ไปน้องถึง
ลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวพี่ป่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไปคว้าไปดิคว้าไปไกลดิ
พี่ เดี๋ยวมือเน่า
เฮ้ยเอารองเท้าออกไปดิ ไอ้กู้ฟ้าแหละ ไม่
เดียวคนเดียวคนเดียว บอลบอล
แจมแจมแจม
ช้าหน่อยช้าหน่อย
เป๋า
เข้าเว้ย จานแทน เย็นเย็น บอลรับบอล อย่าพูดอย่าพูด
เอาส้มเลย ส้มมา ยิง เออ พี่ติ๊กเล่นดีว่ะเนี่ย จังหวะเข้า เคลียร์เข้าอะไรดีว่ะเก๋าว่ะ เอาส้มมา
พูดอย่าพูดอย่าพูด
โว้ย เฮ้ยขึ้นดิ
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียว ช้าหน่อยช้าหน่อย
แจมไปแจมไปแจมไปพุ่งไปแจมพุ่งไป พุ่งไปน้อง ไปลงก่อนลงก่อนโซนโซนโซน
อย่าลุดอย่าลุด
โซนดิโซนดิอย่านิ่ง พี่ขึ้นมาพี่ติ๊ก คนเดียวนะคนเดียวนะ เออ ระวังระวังระวัง เฮ้ยอย่าลุดอย่าลุด ไม้เดินเลย เบนช่วยหน่อยพี่เบน เร็วมา
เก็บดิ
ไปมือจานโอ้ย หนึ่ง แดง สวย แจมแจมน้องรู้เลย เฮ้ยตัวได้เปรียบเฮ้ยลุกเลย
เลยเลย
เอาไปเลย
ไอ้มอไอ้ลุกไป
แจมไปแจมไป2-2แล้วแจม
มาแล้วไอ้
ยอด
ยอด
เรา
ไหวไหวไหว เฮ้ยระวังนะระวังนะอย่ามานะ ช้าหน่อยช้าหน่อย เติมมาเติมมาเติมมา เฮ้ย
ลงด้วยเฮ้ยยิงดิ ลงก่อนลงก่อนพี่ดิ๊กลงก่อนพี่ดิ๊กบอกให้พี่ดิ๊กแจมลง สวย สวย เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวแป๊บนึงจานจะเปลี่ยนตัวครับ เบส เบส
ใครเล่นอ่ะ
ไอ้ดีไปดิ
เฮ้ยสมาธิสมาธิ เฮ้ยระวังเว้ย
เฮ้ยตัวได้เปรียบเฮ้ยลุกเลย เออ เฮ้ยเอิร์ดลง นี่ยิง เฮ้ย ลงดิ พอพอพอ พอ ไอ้เอ้ยกองหน้าไอ้สัส
ดิมบังเราไว้ดิม
บางดิบางดิบางดิ
เฮ้ยกำแพงดูเลยดิ เฮ้ย มึงไปตั้งตรงไหนอะ
เฮ้ยปาประตูเฮ้ย
ไอ้ดิม ไอ้เหี้ยมึงตั้งปิดเตาไหน
หันหน้าหันหน้าไอ้เฮงหันหน้า
ขวาได้นะ ไป
เดินลุกไปเลย เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ดสร้างโอกาสน้อง
ไหนตัวเราเยอะกว่าเซ็ตเลย
เซตมาตัวเราเยอะกว่าเซตมาดิ
ให้เขาวิ่งไล่ก่อนก็ได้
ดิมไม่ต้องดันสูงดิมไม่ต้องดันสูง
ดิมประคองมาประคองเพื่อนเกมมาน้อง
บอลดิม หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้า
ขอไป
สวยน้องถ่ายไป
ดี
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
สายพี่ดิ ดี เปิดดิ
เปิดดิ
โอ้ย
คืนดิ
ดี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 
เอิร์ธ
ไอ้เหี้ยอยากนั่งนี่มาเอิร์ธ
เฮ้ยมึงไปไหนอะ
ไอ้เอิร์ธ
มึงวิ่งหน้าเขาดิ
เอิร์ธยืนหน้าไม่ต้องวิ่งเอิร์ธ
มึงจะแย่งยังไงอะ
กูเรียกเฉยเอิร์ธ
เฮ้ยดูตัวดูตัว เฮ้ยดูตัว
เฮ้ยใครว่างเนี่ย
เฮ้ยไปสั่งน้ำหน่อยดิ
เฮ้ยดูตัวดิ กลางอ่ะ ดี ช้าเลยช้าเลย ดีดีจัง เฮ้ยเล่นยากดิ
ดิมไม่สูงดิม
โอ้เล่นยากว่ะ
ปล่อยหน้าปล่อยหน้าดิม เอิร์ธโล่งเอิร์ธโล่งเอิร์ธโล่งอยู่คนเดียว
ไป
เอิร์ธโล่งอยู่คนเดียว
ไปน้องจี้ก่อน
ดี
ดีมจี้ก่อนดิ ตัวเยอะกว่า ไหลดิ ไหลดิ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
วางไว้
เฮ้ย
ได้นะเดี๋ยวเป็น
เดี๋ยว
ไอ้
เดี๋ยวลงนะ
เปลี่ยนแล้วบอกแล้ว
ไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนเหลืองอีกอ๋อข้างนู้นนะอาจารย์
นี่นะเปลี่ยน
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนเดียวคนเดียวคนเดียวอาจารย์คนเดียว
เฮ้ยหลังอ่ะหลังอ่ะ
เห็นบอกว่า
เอาเลย เตะทิ้งดิ
ช่วยดิลองดิ
เข้า เข้าใจไหมเอิร์ธ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เล่นดิเล่นดิเร็วดิเพื่อนร้อยเลย
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย จะลงไปยิงแล้ว
อัดแบ็ค สวยว่ะ
ไม่ไหววะเนี่ย ไอ้อะไรให้ดิ
การเลย
ดี เปลี่ยนจานเปลี่ยนจาน
ไอเกมหน้านะไอเกม
ดิมดูตัวขวาเขา
เฮ้ยกลางหน่อย กลางหน่อย จิ้มดิ
เฮ้ยกลางอย่าหายดิ
ไอ้ เฮ้ยบางบอลบางบอล เฮ้ยบางบอล
ดิมกลางดิมกลางดิม
เบอร์7ว่างเว้ย
เฮ้ยเจ็บจ้ะเฮ้ย เฮ้ยดูตัวให้ประตูด้วย
เฮ้ยดีดิ
ช่วยประตูหน่อยเฮีย
เปลี่ยนเปล่าเฮียเปลี่ยนเด้อ
ช่วยประตูหน่อยดิ
เปลี่ยนใครอ่ะ ใจเย็นดิ เชื่อมั่นในน้องดิ โอ้ยเสียเหลี่ยมเลย ไอ้สัตว์ โซนโซนโซน
บังไว้บังไว้บังไว้
ใครดูซ้ายต่ำอ่ะ ไอ้ขวา
ขวาหลัง
ดิมขวาหลัง
ไอ้ดีมดีมช่วยหลังหน่อยดีมดีมช่วยหลังหน่อย
ดิมลงไปนิดนึง
หลังหน่อย
รอบอล
เกมไม่ต้องเร่งแล้วดีมมีจังหวะค่อยสวนน้อง
ดีมอ่ะดีมอ่ะ
ดิม
เชื่อมดิเชื่อมดิดีมน้องเบิ้ลมาดิเบิ้ลมาดิ
เกมมานี่เกม
ไอ้ดิ ยิงยิงเกม เฮ้ยเดียว
ดิมลงมาดิมลงมา
ดีมลงดีมช่วยหน่อยดีมช่วยหน่อยดีม
ไอออกไอ ดิมดันเข้าไปหน่อยดิม
ไอ้ดิเกมมึงจะต่ำดิ
นี่ ไม่เจ็บไม่เจ็บคุณมึง
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยช่วยกันหน่อยเฮ้ย
ช่วยกูหน่อยกูหน่อยเว้ย
พี่นี่กองหน้าใช่ไหมเนี่ย เออ เฮ้ยช่วยหน่อยดิเฮ้ย
เกมเกมเกมออกมาเกมออกมาขวาเกม ดิมลงต่ำนะ
สวย
เกม ยิงดิ
สวยสวย